เอาไหมเอาไปไหมปลาทราย ปลาทรายเป็นปลาทะเลน้ำตื้นที่ต้องใช้วิธีการตกเท่านั้นถึงจะได้กิน เพื่อนๆเคยไปทะเลแล้วเคยเห็นคนยืนกลางน้ำประมาณแค่เอวแค่พุงอะเขาตกปลาทรายค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ วันนี้การจะมาชวนเพื่อนๆทำปลาทรายทอดกระเทียมค่ะ นี่นะคะ เพิ่มกระเทียมหอมๆเข้าไปค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ การก็มีปลาทรายค่ะ ปลาทรายครึ่งกิโลกรัมนะคะ ให้พ่อค้าเขาขอดเกล็ดมันต้องเอาเกล็ดออกนะ เนื่องด้วยเกล็ดมันเยอะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ผ่าตรงท้องอะค่ะ เอาขี้เอาไส้มันออกเรียบร้อยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ เป็นกระเทียมไทยกระเทียมกลีบเล็กนะคะตำไว้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีการทอดกระเทียมไม่ให้ไหม้ให้เหลืองสวยน่ากินนะคะ เรามาติดตามชมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆ เนื่องด้วยปลาของการอ่ะมันสดน้อย เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มความสดให้กับปลากันนะคะ การจะใช้หลักการวิธีเดียวกับการทำปลาแดดเดียว เนี่ยค่ะ การจะเติมน้ำลงไปในกระมังเนี้ยนะคะ กะว่าประมาณท่วมตัวปลานะคะ ประมาณลิตรหนึ่ง1 ลิตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะ การจะใช้เกลือนะคะ เกลือป่นประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วการก็จะเพิ่มความหอมด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เติมลงไปค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ คนให้เกลือละลายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาที่สดน้อยของเราอะค่ะ ลงมาแช่ไว้นะคะ สักประมาณ 10 นาที ระหว่างนี้ให้เพื่อนๆชิมน้ำได้นะคะ ว่ามันเค็มมากเค็มน้อย ไม่ต้องให้เค็มมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาเรามันจะเค็มเกินไป เสร็จแล้วเราก็เอาปลาทรายของเราอะค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปแช่ไว้เลยค่ะ นี่นะคะ หลักการทำปลาแดดเดียวก็คล้ายๆกันนะคะ ปลาเราจะได้มีรสชาติทั่วถึงทั้งตัวนะคะ การจะแช่ไว้แบบนี้สักประมาณ 10 นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอแช่ปลากันนะคะ ค่ะ กระเทียมนะคะ กระเทียมกันใช้ประมาณ 2-3 ขีดนะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ กันด้วยตัวกันเองอ่ะ แล้วก็ลูกกันอ่ะชอบกินกระเทียม การก็จะใส่กระเทียมเยอะ เสร็จแล้วเรามาเพิ่มรสชาติให้กับกระเทียมกันนะคะ กันจะใส่ซอสปรุงรสใส่ไปสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะกระเทียมกันเยอะ กันก็จะใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือนิดเดียวพอนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชาพอนะคะ อย่าให้เยอะ ถ้ามันออกหวานอ่ะมันจะไหม้หลังจากนั้นเพิ่มความกรอบให้กระเทียมของเรากันค่ะ โดยใส่แป้งนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ไปนิดหน่อยพอนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ค่ะของการใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพอ หลังจากนั้นให้เพื่อนทำการเคล้าเลยนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ ต้องล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะคลุกเคล้า ให้กระเทียมของเรามีรสชาตินะคะ เพียงเท่านี้รสชาติกระเทียมของเราก็มีรสชาติแล้วค่ะ ทำเสร็จกินเสร็จแล้วก็พาลูกล้างจาน โอ้โห เป็นกิจกรรมครอบครัวที่อบอุ่นเลยนะ <laughs> แต่จริงๆอะขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนล้างจานนะลูกชอบหนี นี่นะคะ การก็หมักกระเทียมไว้แบบนี้นะคะ ปลาของการแช่มาได้ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวการจะไปเทน้ำออกนะคะ นี่นะคะ การเทน้ำออกนะคะ แต่ว่าไม่ต้องล้างน้ำเปล่านะคะ หลังจากนั้นการก็จะมาใช้แป้งทอดกรอบนะคะ นี่ละค่ะปลาของเราจะได้เหลืองสวยนะคะ แล้วเวลาทอดมันก็จะไม่ติดกระทะน้ำมันมันก็จะไม่กระเด็นด้วยนะคะนี่ค่ะ ใช้แป้งทอดกรอบนะคะ1ช้อนโต๊ะคลุกคลุกคลุกบางๆนะคะ ไม่ต้องเยอะนี่แหละค่ะ พอแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะป่ะเราไปลงมือทอดกันเลยค่ะ ค่ะ เตรียมกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันนะคะ รอน้ำมันร้อนนะคะ รอน้ำมันร้อนนี่เลย การจะเอากระเทียมลงทอดก่อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เจียวไฟกลางนะคะ วิธีที่การทำเนี่ยกระเทียมมันจะกรอบแล้วมันก็กินได้หมดเลยนะคะ คือลูกการชอบมากเลยนะ ยิ่งไอ้คนเล็กด้วยเนาะ มันชอบมากมันกินกระเทียมเป็นนะ <laughs> มันกรอบไงเด็กอ่ะส่วนมากก็จะชอบกินกรอบๆเจียวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเหลืองกรอบนะคะ ต้องหมั่นคนบ่อยๆนะคะ สีกระเทียมมันจะได้เหลืองสวยสม่ำเสมอกันนะคะ โอเคละเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกว่าเขาจะเย็นสีเขาจะเข้มขึ้นอีกค่ะ แล้วก็พอเขาเย็นอ่ะถึงจะมีความกรอบนะคะ ช้อนออกให้หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันนี้ละค่ะทอดปลานะคะ แหมกระเทียมการน่ากินไหมคะ ทอดปลานะคะ ทอดปลาสดนะคะสำคัญที่สุดเลยค่ะ ไม่ให้ปลาติดกระทะนะคะ คือน้ำมันต้องร้อนจัด รอน้ำมันร้อนนะคะ การจะใส่ขิงลงไปเลยค่ะ 4-5 แว่นนะคะ เอาขิงลงไปทอดก่อนนะคะ คลิปที่แล้วการลงไปวิธีการทอดปลานิลนะคะ ปลานิลไซส์ใหญ่เลย ทอดยังไงไม่ให้ติดกระทะนะคะ โดยการจะใช้ขิงเหมือนกันค่ะ ลงไปทอดก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดกระทะ แล้วก็ปลาของเรามันก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ช่วยดับคาวปลาค่ะ ทอดขิงเหลืองเหี่ยวได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ตักขิงออกค่ะ เอาปลาลงทอดเลยค่ะ ปลาทรายนะคะ วันนี้กันได้ไซส์ใหญ่หน่อย ปกติเคยเห็นแต่ตัวแบบ เล็กๆ วันนี้เห็นตัวใหญ่หน่อยน่ากินเลย เอามาทอดกระเทียมให้ลูกกินดีกว่า ทอดไปเลยค่ะ อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับเขานะคะ ให้เขาเหลืองด้านหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวพอเขาเหลืองได้ที่แล้วเขาจะตัวเขาจะลอยขึ้นมาเองอะค่ะ เดี๋ยวจังหวะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมากลับด้านกันนะคะ ทอดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ปลาเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ แสดงว่าเขาเริ่มเหลืองแล้วค่ะ อ๋อนี่ค่ะ ขยับได้แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการกลับปลากันนะคะ กลับด้านกัน กระจายปลาออกนะคะ เพราะว่าเราใช้แป้งอ่ะ แป้งมันจะติดกัน เนี่ยค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ ปลาของการเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ประมาณนี้ การก็จะเอาปลาตักขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ปลาของการยังอยู่ครบตัวนะคะ ไม่ติดกระทะด้วย กรอบน่ากินเชียวค่ะ หอมมาก ปลาทรายค่ะ ไอ้ที่มันเป็นดำๆเกาะตัวนั้นมันเป็นเศษผงกระเทียมนะคะ กระเทียมที่ใช้เจียวตอนแรก ค่ะ เดี๋ยวการทอดต่อให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูลูกชอบนะคะ จุใจกันไปเลยค่ะ เห็นกระเทียมเจียวกันไหมคะ นะคะ นี่เลยค่ะ มีรสชาตินะคะ กระเทียมเจียวกัน ปลาทรายก็กรอบ นี่ค่ะ กินได้หมดทั้งตัวเลยนะคะ ยกเว้นก้าง <laughs> หัวเหอะกรอบมาเลยค่ะ ลองทำดูกันนะคะ เมนูลูกชอบค่ะ เด็กๆชอบแน่นอนค่ะ เมนูนี้นะคะ ให้เด็กๆได้ทานปลาทะเลค่ะนะคะ ลองทำกันทานกันดูค่ะ แล้วก็นะคะ อย่าลืมเอาเทคนิคการไปใช้เนาะค่ะ ทอดปลาไม่ติดกระทะแน่นอนค่ะ ปลาเหลืองสวยเหลือมาครบตัวนะคะ ไม่ได้เอาไปฝากที่ก้นกระทะนะคะ นี่ค่ะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆให้ลูกทาน รอติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งกระเทียมทั้งปลานะคะ มันมีความหอม แล้วก็เดี๋ยวกันบอกนิดนึง ในตัวปลานะที่การเอาไปแช่น้ำเกลือ ปลามีรสชาติแบบพอดิบพอดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ เพื่อนๆสามารถทานคู่กับซอสพริก น้ำปลาพริกนะคะ ที่การเคยทำไว้ลงในช่องแล้วนะคะ แล้วก็ไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรบ้านๆของการนะคะ ที่การทำลงในคลิปไว้อะค่ะ สามารถกินด้วยกันได้หมดเลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะทานกับน้ำปลาเฉยๆก็ได้ หรือทานเปล่าๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ
All right.